สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนั่นน่ะ เราจะพาคุณมาดูการตกแต่งบ้านของเรากัน วันนี้เราจะมาทำห้องครัวกันต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ เริ่มจากการทำกรอบหน้าต่างก่อน แล้วค่อยตามด้วยตู้แขวนเหนือหน้าต่าง ตามอย่างที่สเก็ตไว้เลยจ้า เริ่มจากการวัดกรอบหน้าต่าง เพื่อจะได้คำนวณไม้ที่จะใช้ในการตัดกรอบหน้าต่างได้ ได้ขนาดมาแล้วก็ลงมือตัดกันเลย เราใช้เป็นไม้สนหนา 2 เซน ความยาวที่ใช้คือ 240 เซนติเมตร ด้านฐานเราจะทำให้มันกว้างกว่าด้านที่เป็นกรอบด้านข้างนะคะ เผื่อไว้สำหรับวางต้นไม้ เราจะใช้เหรียญ10 เป็นไกด์ในการลบมุมบริเวณขอบของไม้อีกที ส่วนขอบไม้บนล่างเราจะใช้ trimmer ใช้เป็นดอกกัดโค้งแบบปลายลูกปืน กัดบริเวณมุมบนและมุมล่างของขอบไม้นะคะ เพื่อลดความคม ด้านข้างก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นก็ใช้ซอตัดตามรอยดินสอที่เราใช้เหรียญ10วาดเมื่อครู่นี้นะคะ เพื่อเป็นการลบมุมของไม้ตามที่เราต้องการ จากนั้นก็เอากระดาษทรายขัดเก็บงานให้เรียบร้อย พอเสร็จแล้วเอามาลองประกอบกับขอบหน้าต่างดูอีกทีนึงว่ามันเข้าได้ไหม จัดการโป๊บกตามรอยที่เป็นรูเป็นร่องของไม้ออกมาให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมทำสีต่อไป จากนั้นพอโป๊แห้งเราก็จะขัดกระดาษทราย เพื่อให้ผิวเรียบเนียนเตรียมทำสีได้เลยจ้า ขั้นตอนการทำสีเราใช้เป็นสีย้อมไม้ของเบเยอร์นะคะ เป็นสูตรน้ำกลิ่นไม่ฉุนไม่แรงใช้ได้ภายในอาคารนะคะ ทาปุ๊บก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย อันนี้ทั้งหมดเราจะทา2รอบนะคะ แบ่งเป็นรอบแรกรอแห้ง พอแห้งเสร็จปุ๊บก็เอากระดาษทรายขัดเก็บเพื่อให้รอยเสี้ยนที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยหมดไป แล้วถึงจะเอาสีย้อมมาทาทับอีกรอบหนึ่ง จะเห็นว่าผิวมันจะดูแบบมีความมันเงามากขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่เป็นที่พอใจก็สามารถเอากระดาษทรายขัดแล้วก็ทาซ้ำอีกรอบได้ เคลือบไม้เสร็จแล้วมาวัดไม้กัน เราจะเอาไปยึดติดกับผนังปูนนะคะ ใช้สว่านเจาะนำลงไปก่อน ตามตำแหน่งที่เราติ๊กเอาไว้ หลังจากนั้นก็ใช้สว่านเจาะผ่านรูเดิมนะคะ ให้ทะลุลงไปถึงตัวเนื้อปูนด้านล่าง ทำตำหนิเอาไว้ เพื่อที่จะใช้สว่านกระแทก เจาะซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ทำความสะอาดเศษฝุ่นที่ออกมาให้เรียบร้อย แล้วเอาพุกมาฝังลงไป เพื่อที่จะยึดไม้เข้ากับปูนอีกที ก่อนจะยึดก็ทากาวพลังตะปูเอาไว้เพื่อเสริมแรงยึดเกาะของไม้กับปูน เอาล่ะ มาไขลงไปเลย เป็นอันเสร็จนะคะสำหรับฐาน ต่อไปเราก็จะมาทำกรอบด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยเราจะไม่เจาะเพราะว่าเรามีการปูกระเบื้องเอาไว้แล้วใช้แค่กาวพลังตะปูแปะเข้าไปอย่างเดียวน่าจะพอ ด้านบนก็ใช้วิธีเดียวกันกับด้านล่าง เจาะทะลุขึ้นจากไม้ไปถึงปูน เพื่อทำตำหนิเอาไว้ จะได้ง่ายในการใช้สว่านกระแทกเจาะอีกทีหนึ่ง พุกที่เราใช้เป็นพุกพลาสติกเบอร์ 7 ใช้คู่กับสกรูเบอร์ 7 ของเราใช้ความยาวนิ้วครึ่ง เตรียมรูสำหรับไขเรียบร้อยแล้วก็มาทากาวกัน ทากาวเสร็จก็ติดเข้าไปได้เลยค่ะ ตอนไขสกรูให้หัวสกรูเสมอกับไม้ไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาปิดหัวน็อตกัน ด้วยตัวนี้ใช้เป็นสีดำเหมือนเดิมค่ะ เป็นที่ปิดหัวสกรูที่เหลือจากคราวก่อน ติดหัวสกรูเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จส่วนของกรอบหน้าต่าง ต่อไปเราจะมาวัดเพื่อทำตู้แขวนด้านบนกันต่อเลยจ้า ตัดไม้ตามขนาดที่วัดเอาไว้ ได้เส้นยาวมา2เส้นแล้ว ต่อไปเราก็จะทำเส้นขวาง3เส้น ใช้ทั้งหมด2ฝั่ง ก็คูณ2เข้าไปเป็น6เส้นนะคะสำหรับแนวขวาง เราจะทำตู้แขวนให้เป็นไปตามรูปผนัง ก็เลยจะต้องมีไม้ เป็นโครงยึดกับผนังเอาไว้ทั้งสองฝั่ง ซ้ายและขวาของตู้ ส่วนโครงไม้ตรงนี้เราจะหนีบกาวเอาไว้นะคะ พอแห้งเราก็จะมาเจาะแล้วไขสกรูเข้าไปเพื่อยึดให้มันแข็งแรงมากขึ้น ใช้สว่านเจาะนำร่องลงไปก่อน จะได้ไขสกรูเข้าไปได้ง่ายๆ ครั้งนี้เราจะใช้สกรูที่ยาวขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็น2นิ้วครึ่ง เกลียวเบอร์ 7 ไขยึดเส้นยาวกับเส้นขวางเข้าด้วยกัน ทำแบบนี้กับทั้ง2ชิ้นเลยนะ จะได้เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทาเคลือบไม้เอาไว้ พอไม้ที่เราใช้มันเป็นไม้เนื้ออ่อน เลยต้องทาเคลือบไว้หน่อย จะได้ไม่ถูกความชื้นจากกำแพงผนัง เวลาที่ฝนตก ปลวกและราจะได้ไม่มารบกวน ต่อไปเราจะเอาโครงตัวเนี้ยมาบากเพิ่ม เพราะเดี๋ยวเราจะตัดไม้มาทำคานด้านบนของตู้ มายึดติดกับส่วนนี้นะคะ ขัดเก็บงานให้เรียบร้อยเราจะเอามายึดกับกำแพงกันเลยนะ ใช้ระดับน้ำดูให้ตรง แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ที่กำแพง กำแพงตรงนี้เป็นเนื้อมวลเบานะคะ เราเลยใช้สว่านมือในการเจาะ พอเจาะเสร็จแล้วอย่าลืมทำความสะอาดขี้ฝุ่นในรูด้วยนะคะ ก่อนที่จะฝังพุกลงไป เราจะใช้สกรูไขลงไปในพุกนิดหน่อย แล้วก็ใช้ค้อนตอกลงไปเพื่อให้พุกมันฝังเข้าไปในกำแพงได้ดียิ่งขึ้น เอาโครงไม้ที่เราทำเอาไว้มาติดเข้าไปกันเลยค่ะ ใช้สกรูไขเข้าไป ใช้ระดับน้ำเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าตรงตามที่เราวัดไว้ตอนแรกหรือเปล่า พอเสร็จฝั่งขวาเราจะใช้สายยางเพื่อถ่ายระดับจากฝั่งขวาไปทางฝั่งซ้าย เพื่อที่จะยึดติดโครงตู้อีกฝั่ง ใช้ marker mark ตำแหน่งเอาไว้ จากนั้นก็เอาไม้โครงตู้มาทาบเอาไว้ ใช้สว่านเจาะลงไปทะลุไม้ลงไปให้โดนปูนเลยนะคะ เราจะทำตำหนิเอาไว้ที่ปูนเหมือนเดิม ใช้สว่านและดอกเจาะปูนมาเจาะกำแพงฝั่งนี้กัน ก่อนที่จะทำตามขั้นตอนเดิมก็คือ ฝังพุกแล้วก็ยึดติดไม้เข้าไปด้วยสกรูค่ะ ยึดโครงตู้สองฝั่งซ้ายและขวาเรียบร้อย เราก็จะมาทำแผ่นรองตู้ แล้วก็คานด้านบนของตู้กันเลยนะ เนื่องจากความยาวของตู้เนี่ยมันคือ3เมตร60เราไม่มีไม้ที่ยาวพอขนาดนั้นนะคะ ก็เลยเอาไม้สนที่มีเนี่ยมาตัดแล้วก็ต่อไม้เอาอีกทีหนึ่งด้วยกาวลาเท็กซ์หนีบทิ้งไว้จนแห้ง จากนั้นก็วัดและตัดไม้ตามรูปกำแพง ส่วนนี้คือแผ่นรองตู้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเอากระดาษทรายมาขัดเก็บงาน ส่วนไหนที่มันไม่เนียบไม่เรียบร้อยเป็นร่องรูก็สามารถใช้โป๊เอาไว้ได้นะคะ ก่อนที่จะเอาไปทำสีกัน สีที่เราใช้จะเป็นสีน้ำพลาสติกสูตรเงานะคะ อันนี้จะต้องทาทั้งหมด3รอบ คือรองพื้นและสีจริงอีก2ครั้ง ทิ้งระยะไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ก่อนจะทารอบต่อๆไป เอาล่ะ เสร็จแล้วมาลองติดกันเลยดีกว่า ขั้นตอนนี้ต้องมีคนช่วยจับไม้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ถ้าไม่มีก็หาอะไรมาค้ำไว้ก็ได้ค่ะ ยึดแผ่นรองตู้เสร็จแล้ว ต่อไปก็ยึดคานด้านบนกันเลย เจาะไม้นำร่องไว้ก่อนแล้วไขสกรูลงไป ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาแก้ปัญหาไม้ที่มันโก่งตัวลงมานะคะ เราใช้ไม้มาค้ำเอาไว้แล้วจับระดับน้ำเอา เพื่อเช็คให้ตรง จากนั้นก็ตัดไม้ทำผนังแบ่งช่องตู้ เราจะทำตู้ทั้งหมด4ช่องด้วยกัน ก็จะต้องตัดผนังแผ่นกั้นตู้ทั้งหมด3แผ่น โดยผนังพวกนี้เราก็จะตัดไปตามรูปกำแพงเหมือนเดิม อันนี้เราจะเอาไปยึดกับกำแพงด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านบนจะยึดกับฝ้าที่ข้างในมีโครงเหล็กอยู่ โดยการยึดเราจะใช้เหล็กฉากในการยึดเข้ากับกำแพง แล้วก็ฝ้าด้านบน ใช้ดินสอทำเครื่องหมายเสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้ออกก่อน เอาเหล็กฉากไปยึดกับไม้ไว้ให้เรียบร้อย แล้วถึงจะเอาสว่านมาเจาะกำแพง เพื่อฝังพุก พอเตรียมทุกส่วนเสร็จแล้วเราก็เอาไม้มาลองติดกันเลยค่ะ ไขสกรูส่วนที่ติดกับกำแพง แล้วก็ส่วนที่ติดกับฝ้า คาน แล้วก็ยึดแผ่นรองตู้ด้านล่าง จากนั้นก็ทำขั้นตอนเดิมซ้ำๆกับอีก2แผ่นที่เหลือ เท่านี้เราก็จะได้ผนังกั้นตู้เรียบร้อย เพื่อแบ่งซอยตู้เป็น4ช่อง พอเรายึดผนังกั้นตู้ครบทุกแผ่นแล้วจะเห็นว่าแผ่นรองตู้ที่มันโก่งตัวจนเราต้องเอาไม้มาค้ำเอาไว้เนี่ย มันเริ่มได้ระดับตามที่เราใช้ระดับน้ำจับเอาไว้ โดยที่เราไม่ต้องใช้ไม้ค้ำอีกต่อไปแล้ว เรียบร้อยส่วนนี้เราก็มาใช้อะคริลิกแดบตามร่องรูเอาไว้ เพื่อกันแมลงและสัตว์รบกวนเข้าตู้โดยเราจะใช้สกอตเทปแปะตามขอบเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่ให้อะคริลิกเนี่ย มันไปเปื้อนกับกระเบื้องโดยตรง พอทีนี้ถ้าอะคริลิกแห้งเมื่อไหร่เราก็สามารถลอกเทปออกได้เลย พออุดรูรั่วเรียบร้อยโครงตู้ก็เสร็จแล้วเรามาทาสีกันได้เลยค่ะ เราทาทั้งหมด3รอบ เป็นรองพื้นแล้วก็สีจริงอีก2รอบ เว้นระยะให้สีแห้ง เราค่อยทารอบต่อไป อันนี้ก็เป็นสีน้ำพลาสติกแบบเงาเหมือนเดิมค่ะ เราเลือกใช้รหัสสีเดียวกันกับสีของกำแพงบ้าน ระหว่างที่รอสีแห้งเราก็จะมาทำบานตู้กัน บานตู้เราจะทำทั้งหมด8บานนะคะ บานหนึ่งจะกว้าง 45 เซน เป็นบานเปิดคู่ ตู้แขวนชุดนี้เราอยากให้มันเป็นสไตล์แบบออก cottage หน่อยๆ เราจะมาทำให้ดูเป็นสไตล์ cottage มากขึ้นด้วยการเซาะหน้าบานเป็นร่องๆ ด้วยดอก trimmer ตัว V วัดเอาไว้แล้วก็ใช้ไม้กั้นเอาไว้เป็น guideline ใช้ trimmer ลากไปตามไม้ที่เรากั้นเอาไว้ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนขอบของบานเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้สนที่หนาขึ้นมาประมาณ 7 มิลมาแปะเอาไว้ตามขอบแทนการเสาะร่อง ทากาวลาเท็กซ์ติดเข้าไปลักษณะนี้ แล้วเราก็จะเอากระดาษมาแปะเอาไว้ตามร่องของไม้ที่มีกาวปิ้นออกมา เพื่อกันไม่ให้ไม้มันติดกันตอนที่เราหนีบรวมกันไว้ ทิ้งไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมง พอกาวแห้งเราจะมาขัดเอากระดาษที่เรารองไว้เมื่อกี้ออก ขัดเก็บงานให้เรียบร้อยก็ใช้ trimmer เปลี่ยนมาใช้ดอกกัดโค้งที่มีปลายเป็นลูกปืน มากัดเซาะตามขอบมุมให้โค้งมน ตรงไหนถ้าเนื้อไม้มันหายไปเราสามารถใช้โป๊ไม้ โป๊รอแห้งแล้วก็ขัดเก็บงานอีกที จะติดหน้าบานได้เราจะต้องมีเจ้าตัวนี้ มันก็คือบานพับถ้วยค่ะ ด้านหลังจะมีวิธีการติดตั้งอยู่ เราเลยเอาสเกลด้านหลังเนี่ยปริ้นลงกระดาษมาติดกับไม้เพื่อใช้เป็นแบบ ก่อนจะใช้ดอกเจาะบานพับถ้วย เจาะเข้ากับด้านหลังของบานตู้ ค่อยๆกดลงไปนะคะ อาจจะหักมือเป็นองศานิดหน่อย เพื่อช่วยให้ดอกมันกดลงไปได้ง่ายขึ้น ต้องเจาะแบบนี้ทั้งหมด 8 บาน การที่เราทำไม้เป็น guideline ขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้ง่ายในการติดตั้ง เราไม่จำเป็นต้องมานั่งวัดทุกๆรูใหม่หมด สามารถใช้ไม้อันเนี้ยทำต่อได้เรื่อยๆเลย เจาะรูเสร็จทำสีบานเรียบร้อยก็เอาบานพับถ้วยมาลองใส่กันเลย การติดตั้งเราเอาบานไม้ไปทาบเอาไว้ เราก็ไขสกรูยึดเข้าไปได้เลย ติดหน้าบานเข้าไปแล้วเราจะเห็นว่ามันยังมีร่องห่างอยู่ แต่ไม่เป็นไรเพราะบานพับถ้วยตัวนี้สามารถปรับได้ถึง 3 ทิศทาง มันจะมีสกรูที่มีสัญลักษณ์หมุนขึ้นลงอยู่ เราสามารถใช้สว่านหรือไขควงมือ ไขปรับเพื่อให้บานมันชิดเข้าหากันมากขึ้น มาถึงขั้นตอนสุดท้าย เราจะมาติดตั้งมือจับตู้กัน เราใช้ตามความรู้สึกเลย วางตรงไหนเราคิดว่าสวยก็ทำเครื่องหมายเอาไว้ แล้วก็วัดบานต่อๆไปให้มันขนาดเท่ากัน เราก็ใช้สว่านเจาะรูไม้ให้มีขนาดใหญ่กว่าสกรูที่มาพร้อมกับมือจับสักเล็กน้อย แล้วถึงใส่สกรูผ่านไม้เข้าไป เพื่อยึดกับมือจับ ด้านหลังของตัวมือจับเนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่ เราสามารถไขเข้ากับสกรูได้เลย ถ้าเอาให้ชัวร์ก็ใช้ไขควงหรือสว่านไขเข้าไปให้แน่น ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วตู้ของเรา เท่านี้ห้องครัวของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น มีตู้เก็บของแล้วก็มีกรอบหน้าต่างเอาไว้วางต้นไม้ได้ ครั้งต่อไปจะมีอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ EP ต่อไปเราจะมาติดตั้งไฟตรงนี้กันนะ แล้วก็จะมาปูกระเบื้องส่วนห้องครัวให้เรียบร้อยด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
เฮ้ยของจริงของจริงครับครับ